สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ชุดสรุป และ ชุดเน้น สองตัวบนสองตัวล่าง สามตัวบน มาให้ตามสัญญานะครับ ตอนนี้ ก็มี เวลาบ้าง ว่างบ้างนะครับเพราะว่า งานพระป่า สองรายการ ก็ทอด เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เงินเข้าวัดไปประมาณห้า ห้าหมื่นกว่าบาท ส่วนเงินถวาย พระ และเงินซื้อ ของถวายพระ ผมเป็นเจ้าภาพ แต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่เพียงผู้เดียว ส่วนเงินผ้าป่า เป็นเงินที่ พี่ๆน้องๆในกลุ่มและนอกกลุ่มที่ชมคลิปนี้และได้โอนมาร่วมทำบุญ เราใช้ชื่อกลุ่มธงชัยมหาลาภ ทอดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อของผม บางคนอาจจะคิดเลยเถิดไปว่า ผมได้ใบอนุโมทนาหรือเปล่า จากทางวัดเพื่อไปลดหย่อนภาษี ชีวิตผม และนิสัยผม ไม่มีนะครับเรื่องนี้ไม่มีไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด เพราะว่า ถ้าผมจะเสียภาษีที่ดิน ที่ดินผมมีอยู่แค่สามงาน บ้านก็หลังเล็กๆชั้นเดียวหนึ่งหลังคงจะเสียไม่มากหรืออาจจะไม่เสียเลย ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่คิด ก็เลิกคิดซะนะครับเพราะผมไม่มีนิสัยแบบนั้นอยู่แล้ว ส่วนกฐิน ในปลายปีนี้จะได้ทอดหรือเปล่านั้น คนเรานั้นยังไม่แน่นอนนะครับยังไม่แน่นอน เอาไว้ใกล้ๆเดือนสิงหากันยา เราค่อยคิดกันใหม่ แต่ถ้าทอดก็ทอด เป็นกฐินช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ ซุ้มประตูหน้าต่างบานประตูหน้าต่างรอบวัดนะครับ เพราะว่าหินทราย อย่างอื่นเราทำไปหมดแล้ว ชุดสรุป สามตัวบน ก็มี ไม่กี่ชุดนะครับไม่กี่ชุด ท่าน ที่ดูคลิปของผม ก็ให้เน้นไปที่ มีเลขเจ็ด และเลขศูนย์ ในชุดนั้นๆนะครับในชุดนั้นๆ ก็มีชุดเน้นนะครับสามตัวบนก็มีสี่ ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด สามสองแปด สองหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งสองและ สามแปดสองนะครับและสามแปดสอง ใครที่ชอบ แทงแต้ม ก็ให้ดูที่ แต้มหนึ่งและแต้มสี่นะครับ ให้ดูที่แต้มหนึ่งและแต้มสี่ก็คือ ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สามแปด ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด ที่ชอบแต้มนะครับเพราะว่าแต้มสี่กับแต้มหนึ่งเป็นแต้มเด่นของงวดนี้นะครับ สองตัวล่าง ให้เน้นไปที่ชุดที่มี เอาสองตัวบนก่อนนะครับสองตัวบน เน้นไปที่ชุดที่มี เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สามศูนย์และสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็มี เจ็ดสาม อีกชุดหนึ่ง เน้นไปแค่ ห้าชุด ห้าชุดนะครับเจ็ดศูนย์อ้อหกศูนย์ก็มีนะครับหกศูนย์ด้วย หกศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่าหกศูนย์นั้น เป็นทะเบียนรถของผมนะครับเป็นทะเบียนรถของผมซึ่งทะเบียนรถของผมนั้นออกมาสองงวดติด ทะเบียนรถของผม ซาเล้งนะครับไม่ใช่รถเก๋งรถเบนซ์ เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ทะเบียนรถของผมก็คือหกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าออกไปแล้วตอนที่มันออกเจ็ดศูนย์กับศูนย์ห้า งวดที่แล้วออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับห้าหก ก็ออกทะเบียนรถของผมสองครั้งรวด งวดนี้หกศูนย์ จะหกศูนย์ หรือหนึ่งห้า ถ้าทะเบียนบ้านก็หนึ่งห้านะครับทะเบียนบ้านก็หนึ่งห้า ให้เน้นไป เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์สามศูนย์ แค่นี้นะครับแค่นี้ ส่วนเลขวิ่ง บนล่าง ผมจะบอกท้ายๆนะครับ เลขสองตัวล่าง ให้เน้นไปที่แปดสอง แปดห้า สองเก้า เน้นไปที่ที่มีสอง กับเลขแปดนะครับท่านท่านย้อนไปดูได้นะครับที่มีเลขสองกับเลขแปด แปดสองแปดห้า สองสาม ก็ ที่ผมชอบมากๆก็คือ ชุดเดียวนะครับชุดเดียว ก็คือ แปดสองนะครับแปดสอง ผมเน้นที่ชุดเดียว ผมได้ ซื้อไว้แล้ว เจ็ดใบ เจ็ดใบนะครับ ไม่ใช่เจ็ดคู่ เจ็ดใบ สำหรับฮานอย วันนี้ เข้า ตัวเจาะนะครับเข้าตัวเจาะ ก็คือผมเจาะไปห้าสามมันออกสามห้า แล้วให้วิ่งสองกับสาม มันก็มาสาม ใครที่ติดตามฮานอย ก็ได้ค่ากับข้าวไปนะครับก็ได้ค่ากับข้าวไป ผมมีเวลาผมก็ลงให้นะครับถ้าไม่มีเวลาก็ขอผ่าน เพราะว่า ทำทุกวัน มันก็นอนดึก สำหรับฮานอยวันพรุ่งนี้ ฮานอยกัปปิตัน วันที่สามสิบ ทับสี่ทับหกสี่พิเศษวิ่ง เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้า ชุด ถ้าเก้ามาก็เป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด แต่ อาจจะมาเก้าหกก็ได้นะครับอาจจะมาเก้าหก ถ้าเจ็ดมาจะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดหกนะครับและเจ็ดหก เน้น ในชุดที่มีดาวนะครับมีดอกจัน ฮานอย ปกติหรือฮานอยธรรมดา วิ่งศูนย์และหก ถ้าศูนย์มาจะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์หก ถ้าหกมาจะมีหกสอง หกสี่ หกห้า หกหกและหกเจ็ด เน้นที่ตัววิ่งนะครับเน้นที่ตัววิ่ง ผมก็คงจะลงให้อีก ไม่กี่งวดนะครับไม่กี่งวด ใครที่ชมอยู่ และชอบ ก็ให้เข้าไปทางไลน์ผมก็ได้นะครับขอไปทางไลน์โดยตรงได้เลย ฮานอย เตือนไว้นิดนึงครับ ถ้าท่านเล่นวิ่ง ท่านมีโอกาสได้ค่ากับข้าวนะครับไอตัวเจาะพวกนี้ ไอศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่จำเป็น เราไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับเพราะ บางงวดมันก็ไม่เข้า ตัวเจาะ บางงวดก็เข้า ผมให้มาสามวัน เข้าหนึ่งวัน คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้ หวยที่ผมให้ก็คือผมคำนวณมาจากสูตรนะครับผมคำนวณมาจากสูตร ผิดถูกอย่างไรผมไม่รู้ แต่เจตนาของผมคืออยากจะให้พี่ๆน้องๆ ที่ติดโควิด คือติดอยู่กับบ้านนะครับไม่ได้เป็นโรคโควิด อยู่กับบ้าน ไม่ได้ไปไหน ก็ได้เอา เลขพวกนี้ไปเสี่ยงโชคเป็นค่ากับข้าวกัน หวยรัฐบาลเลขวิ่งบน เจ็ดกับศูนย์นะครับเจ็ดกับศูนย์หรือศูนย์กับเจ็ด ล่างแปดกับสองนะครับ แปดกับสองผมให้งวดนี้ งวดเดียวนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีนะครับผม